ไม่ได้ทำเมนูข้าวคลุกกะปิมานานมากจำได้ว่าทำอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้วแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาลองทำอีกครั้งกัน แม่เราก็เอาอีกแล้วค่ะ สั่งตู้มาเพิ่มอีกแล้ว แม่บอกว่าตู้ที่ซื้อมามันเล็กไปค่ะ ก็เลยซื้อตู้ใหญ่มาเลย อันนี้เราจะเก็บกวาดบ้านกันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปทำกับข้าวกันค่ะ นี่ก็เอาเศษผักไปทิ้งนะคะ เราก็จะเอามาทิ้งตรงนี้ทุกวันเลย จากนั้นเราก็จะมาล้างจานนะคะ กองจานตรงหน้าก็คือเยอะไม่ไหวค่ะ ต้องล้างให้หมดก่อน เดี๋ยวค่อยไปทำอย่างอื่นต่อค่ะ ล้างจานกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มซื้อวัตถุดิบกันค่ะ ซื้อกุ้งแห้งไปหนึ่งแล้วก็กะปิไปอีกหนึ่ง มาถึงบ้านเราก็มาเริ่มทำเมนูแรกกันนะคะ เมนูแรกก็จะเป็นเมนูผัดมะระใส่หมูสับนะคะ แบ่งครึ่งมะระแล้วก็นำมะระมาทำแบบนี้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มผัดกันได้เลย ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียม แล้วก็ตามด้วยเนื้อหมูนะคะ ผัดให้หมูมีความสุกประมาณหนึ่งแล้วก็ใส่มะระลงไป ปรุงรสด้วยซอสหอย ซอสภูเขาทอง แล้วก็รสดีอีกนิดหน่อย ทำกับข้าวยังไม่ถึงไหนเลยค่ะ แต่แม่ก็เรียกให้เราไปช่วยใส่ดอกหอมก่อน เนื่องจากพ่อกับน้องสาวยังไม่กลับจากไร่นะคะ เราก็เลยต้องพักแล้วก็มาช่วยแม่ทำงานก่อน พอทำงานเสร็จแล้วก็รีบมาทำกับข้าวต่อเลยนะคะ เพราะว่ามันเริ่มดึกแล้ว อันนี้เราก็มาทอดไข่เตรียมทำเครื่องเคียงของเมนูข้าวคลุกกะปิกันนะคะ แค่วัตถุดิบของเมนูข้าวคลุกกะปิก็ว่าเยอะแล้วค่ะ แต่เราก็ยังทำเมนูเยอะอีกนะคะ ก็ต้องได้เตรียมอีกหลายๆอย่างเลย นี่ก็มาหั่นหมูเตรียมทำเมนูหมูหวานกันนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆตามชอบเลย นี่ก็จะหั่นชิ้นใหญ่หน่อยนะ แล้วก็ตามด้วยหัวหอมแดง จากนั้นเราก็มาเริ่มทำหมูหวานกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนนะคะ แล้วก็ใส่หัวหอมแดง แล้วก็ตามไปด้วยเนื้อหมู เราก็จะปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็ซอสหอย ซอสภูเขาทอง แล้วก็น้ำตาลด้วยนะคะ อ๋อ ลืมไปอย่าลืมใส่ซีอิ๊วดำด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความหวานแล้วก็เพิ่มสีสันให้น้องดูน่ากินขึ้น พอได้หมูหวานของเราแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมส่วนของอื่นๆกัน ขั้นตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วค่ะ เราก็มาเตรียมจัดจานแล้วก็มาเตรียมหั่นผักอะไรต่างๆค่ะ ที่จริงเราซื้อมะม่วงมาด้วยค่ะ แต่ว่าเราลืมใส่ไปนะคะ โอเค จัดการส่วนของผักเสร็จแล้วมาจัดการส่วนของข้าวกัน สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือข้าวคลุกกะปินั่นเอง นำกะปิลงไปผัดในกระทะแล้วก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อละลายกะปิ จากนั้นก็นำข้าวลงไปผัดได้เลยค่ะ อันนี้เราใช้ข้าวที่เหลือจากตอนเช้านะคะ มันก็เลยไม่ค่อยเป็นข้าวคลุกกะปิเท่าไหร่ แต่ถ้าใช้เป็นข้าวที่เพิ่งหุงใหม่ๆ ก็น่าจะดีกว่านี้ค่ะ แต่อันนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะคะ นี่พอเสร็จแล้วเราก็มานั่งกินข้าวกับแม่กันสองคน ตอนนี้ก็เหลือเรากันแค่สองคนนะคะ เพราะว่าคนอื่นๆเขากินกันหมดแล้วค่ะ